ก็สิเป็นลักษณะเหมือนเฮลิคอปเตอร์ย่อส่วน <laughs> ภาพอาจจะบ่สวยงาม ก็เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติในการเลี้ยงในกะละมังแบบก็ประมาณ 1 เดือน เป็นกุ้งสำหรับขุน ที่สำคัญก็อย่าให้ขาดออกซิเจนเด้อพี่น้องในกะละมัง สุระเกษตรฟาร์ม สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้อง ที่เฮาดักกุ้งจากบ่อแล้วก็มาคัดเอาแม่พันธุ์ใส่กล่องตาข่ายเนี่ยพี่น้อง ใส่กะละมังไว้จั่งซี้เนาะ บัดทีนี้ผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วพี่น้อง เฮาก็เอาแม่กุ้งเฮาน่ะมาเบิ่งว่ามันเขี่ยไข่เบิดหรือยัง คันมันเบิดแล้ว หรือสิยังน้อยๆก็บ่เป็นหยัง ยังน้อยๆตัวก็ เสร็จแล้วนี่เฮาก็คัดเลย ก็คือเอาแม่ไข่ออกเลยค่ะ เอาไปปล่อยลงบ่อไปเลย บัดนี้ก็สิพาพี่น้องมาส่องเบิ่ง อันที่เขาเขี่ยไข่แล้วก็สิฟักเป็นตัวอ่อนของกุ้งฝอยนะ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง เฮาก็ไปส่องเบิ่งนำกันนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปล่อยแม่พันธุ์ลงบ่อให้เรียบร้อยซะก่อน ของเฮาก็สิเป็นปล่อยลงบ่อดินเด้อพี่น้อง หลังจากนี้เฮาไปส่องเบิ่งลูกกุ้งในกะละมังกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดมาเบิ่งจ้า นี่พี่น้อง ก็ต้องได้ส่องไฟเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กะละมังก็มืดมืด ใช่ล่ะ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ติงคิงอยู่นะพี่น้อง แล่นอยู่นะแม่นโลด เห็นบ่ เห็นบ่ ตัวสีขาวๆ ใสๆ ดอกเวลาเฮาส่องนี่พี่น้อง เขาก็สิเป็นลักษณะเหมือนเฮลิคอปเตอร์ย่อส่วน <laughs> อยู่ในกะละมัง มันหลายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าอันกล้องมันสิจับบ่ค่อยได้ อันนี้ก็คือได้ประมาณ 2 อาทิตย์หลังจากที่เขาฟักเป็นตัวน้อยๆ คือตัวใสๆ บางๆ ตัวน้อยอีหลีพี่น้อง นี่ตัวเขาจะแค่เท่าเส้นปากกานี่ เท่าเส้นเฮาเขียนปากกานี่แหละ ความยาวก็สิประมาณ 3 มิลลิเมตร นี่นะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ก็อาจจะมีเทิงตัวน้อยๆ ก็มี ตัวที่เหลียวเห็นแล้วก็มี เพราะว่าบางทีเขาก็สิฟักบ่พร้อมกันนะคะ อันนี้มัน 2 อาทิตย์กว่าๆ ละ บางแม่ก็เพิ่งสิฟัก เพิ่งสิเขี่ยไข่จั่งซี้ก็เขี่ยไข่ทีหลังเขา ว่าซั่นเถาะ เขี่ยไข่ทีหลังหมู่ก็สิเห็นเป็นน้อยๆ แต่ต้องขออภัยพี่น้อง เพราะว่ากล้องมันส่องบ่เห็นอีหลีพี่น้อง <laughs> บ่ได้ซูม มันเป็นกล้องโทรศัพท์ธรรมดาเฮานี่ ภาพอาจจะบ่สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติในการเลี้ยงในกะละมังแบบนี้เด้อ เพราะว่าเฮาเอาขึ้นมา แค่ว่าให้เขาแบบฟักเป็นตัวอ่อนซื่อๆ น่ะ เฮาก็ให้อาหาร ทีละน้อยนิดเดียวเด้อพี่น้อง แล้วเราก็เบิ่งว่ามันหมดบ่ ในลักษณะของน้ำนี่ก็ ถ้าน้ำยังใสอยู่ ถ้าบ่ขุ่นหลาย แล้วก็บ่ได้มีกลิ่นเหม็น พี่น้องบ่ต้องเปลี่ยนน้ำก็ได้เด้อ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำเนี่ยค่ะ กุ้งน่ะ เขาสิรู้สึก ก็คือเขาต้องปรับตัวใหม่ตลอดเลย เขาก็สิปรับตัวใหม่ในการเจริญเติบโตก็สิช้าลงแหน่ คันเราเปลี่ยนน้ำบ่อยเกินไป ก็คือคันเราเบิ่งว่าน้ำใสๆ ถึงมันจะเป็นขี้ฝุ่นขี้หยังแหน่ก็คือบ่เป็นหยังนะ ถ้ามันบ่มีกลิ่น ถ้ามันบ่ขุ่นหลาย คันน้ำใสๆ จั่งซี้ก็ให้เขาอยู่ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หน้าร้อนหน้าหนาวนี่ก็มีผลเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ต้องเบิ่งดีๆ นะคะ ใส่ใจเขา หนาวหลายก็น็อก ร้อนหลายก็น็อก อย่าให้ตากแดดเป็นเด็ดขาด คันอยู่ในกะละมังก็ให้อยู่ในฮ่ม อันนี้ก็คือแค่ว่าเขาเอามาฟักไข่ในกะละมังซื่อๆ นะพี่น้อง ลักษณะที่ในการเลี้ยงขั้นตอนนี้ แต่ว่าเราก็ต้องให้ออกซิเจนเขาตลอดเวลาคือกันเด้ค่ะ ในกะละมังนี่ กะละมังของอยู่นี่บ่ได้ใส่พวกพืชน้ำ หรือเป็นพวกอิหยังก็เขาเอิ้นนั่นละ สาหร่ายอันใดต่ออันใดนั่นละ บ่ได้ใส่ เพราะว่าเราก็แค่เอามาฟักตัวอ่อนซื่อๆ หลังจากนั้นเราก็เอาไปลงบ่อขุนนะคะ ตามแต่ละบ่อของพี่น้อง ก็สิมีบ่อให้เขาเป็นบ่อขุนตามธรรมชาติ มันเป็นการเพิ่มอัตรารอด แล้วก็ให้กุ้งเราขยายได้ไวได้หลายขึ้น คือบางทีอะเขา ถ้าธรรมชาติในบ่อดิน บางทีมันก็จะมีพวกศัตรู มีปู มีกบเขียดต่างๆ มีสัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแน่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้อ้อมอย่างแน่นหนา โตสำคัญเลยนี่ปลาค่อเด้อพี่น้องเด้อ ปลาค่อนี่โตเท่านิ้วมือนี่ก็คือสามารถกินลูกกุ้งได้เบิดเลย เพราะฉะนั้นเราถ้าเห็นปุ๊บต้องดักออก อย่าให้มีปลาค่อ มาบัดนี้พี่น้อง เอาใส่แก้วให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่คะน่ะ ตัวน้อยๆ ตัวน้อยอีหลีเด้ ลักษณะที่เขาเพิ่งจะฟักเป็นแพลงก์ตอนนี่แหละพี่น้อง ปลิวไหวไปตามสายน้ำ ยังบ่ทันได้คลานได้เลย ก็สักประมาณเดือนหนึ่ง เขาก็สิไต่ตามพื้นได้ ก็สิลง เขาเอิ้นว่ากุ้งลงเดินได้ พุ้นละเดือนหนึ่งแล้วก็ค่อยสิเอาไปปล่อยลงบ่อเด้อพี่น้อง อันนี้ลักษณะเขาก็เอาขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าตัวแท้ๆ ของเขานี่ เฮาแทบสิเหลียวบ่เห็นเด้อพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง อยู่นำขอบนั่นน่ะ นี่ ตัวแค่นี้ นี่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จในการเอากุ้งแม่พันธุ์ที่เฮาคัดแม่ไข่ เอามาให้เขาเขี่ยไข่ตามธรรมชาติ เพราะว่าบ่ได้เร่งค่ะ บ่ได้ใส่ฮอร์โมนเร่งให้เขาแบบคลอด หรือเรียกว่าเขี่ยไข่พร้อมๆ กันนะพี่น้อง เฮาปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลย ตัวใดพร้อมเขี่ยก็เขี่ยนำก้นกันไป แต่ว่าที่แน่ๆ คันไข่แก่ๆ แล้วจั่งซี้นี่ ก็บ่โดน บ่เกิน 2 อาทิตย์ที่เขาสิเขี่ยไข่เบิด พอเขี่ยไข่แล้วเฮาย้ายแม่ไข่ออก ไปปล่อยลงบ่อคือเก่า เฮาก็ขุนลูกกุ้ง ให้เขาได้ลงเดินตามพื้นซะก่อน ก็ประมาณ 1 เดือนค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยย้ายไปลงบ่อ หรือหม่องที่เฮาเตรียมไว้ ถ้าให้เป็นกุ้งสำหรับขุน ให้เขาใหญ่ ที่สำคัญก็อย่าให้ขาดออกซิเจนเด้อพี่น้องในกะละมัง แล้วก็อย่าให้ตากแดดพร้อม ให้อาหารเล็กน้อย จั่งใดกุ้งก็อยู่ได้ค่ะพี่น้อง จั่งใดเขาก็ใหญ่ตามธรรมชาติ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ